สวัสดีครับ วันนี้เราพบกันอีกครั้งนะครับ ผม ARJAN RAIN นะครับผม วันนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุพนมครับ ณ จุดนี้เป็นนาคสุวรรณนะครับผม คุ้มครองพระธาตุพนม บรรยากาศร่มรื่นครับ แล้วก็เป็นมงคลอย่างยิ่งในวันนี้ที่จะนำพาทุกท่านมาเที่ยวที่วัดพระธาตุพนม ใครที่ดูคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ อธิษฐานสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับผม และในช่วงท้ายเรามีเซอร์ไพรส์ จะพาไปชมห้องบรรทมพญานาคทั้งเจ็ดตระกูล ที่คุ้มครองพระธาตุพนมที่แห่งนี้ครับ เชิญรับชมได้เลยครับผม ส่วนในจุดนี้นะครับผมก็เป็นห้องบรรทมของพญานาคนะครับผมที่คุ้มครององค์พระธาตุพนมนะครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดีครับ ที่เห็นคลิปวิดีโอนี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ขอบคุณครับ